สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องรักเกษตรบุรีรัมย์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีท่านผู้ชมหลายท่านมากนะครับ สอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับโรงเรือนนะครับ ว่าโรงเรือนเนี่ยมีลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับโรงเรือนเท่าไหร่นะครับ ผมจะมาบอกขนาดเหล็กแล้วก็ขนาดโรงเรือน แล้วก็ระยะห่างที่ผมปลูกนะครับในโรงเรือนนี้นะครับ เป็นโรงเรือนแบบน็อกดาวน์นะครับ ไม่ใหญ่นะครับ ความกว้าง ความกว้างก็สองเมตรเจ็ดสิบ นะครับสองเมตรเจ็ดสิบ ความยาวของโรงเรือนนี้นะครับ โรงเรือนนี้มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ แล้วก็ผมปลูกระยะห่าง ระหว่างต้นเนี้ยสี่เมตรนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นเขาจะปลูก ระยะห่างเนี่ย ไม่ห่างขนาดนี้นะครับ ประมาณที่เหมาะสมก็คือเมตรห้าสิบนะครับ หนึ่งเมตรห้าสิบกำลังดีนะครับ แต่แต่ผมด้วยความที่ ผมก็ รีบปลูกแล้วก็ยังไม่มีความรู้ว่าต้องใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ผมก็ปลูกไปเลย ระยะห่างสี่เมตรนะครับ ต่อต้น ก็เลยโรงเรือนเนี้ยก็เลยปลูกได้แค่ หกต้นนะครับ มันก็เลยน้อยนะครับสำหรับโรงเรือน ยี่สิบสี่ เมตร ปลูกได้น้อยมากนะครับ ถ้าปลูกเมตรห้าสิบเนี่ยมันจะได้หลายต้นมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องเกี่ยวกับโรงเรือนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเป็นต้นองุ่นเพิ่งปลูกใหม่ จะเห็นโรงเรือนชัดกว่านี้นะครับ <coughs> นี่นะครับ เดี๋ยวมาดู ตรงนี้นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ ตรงนี้จะเห็นเป็นโครงโรงเรือนชัดกว่านะครับ เสานะครับสำหรับเสาที่ผมใช้เนี่ยเป็นหน้าสี่เสาหน้าสี่นะครับ สูง สองเมตรห้าสิบนะครับ ฝังลงดินห้าสิบเซนนะครับ เป็นเสาปูนนะครับ แต่ ต้องบอกก่อนว่าใช้หน้าสามก็ได้นะครับ หน้าสามมันจะต้นเล็กกว่านี้นะครับ แล้วก็การขนย้ายก็จะง่ายกว่านะครับ ด้วยความที่ผมเริ่มต้นใหม่นะครับ ผมก็ไปสั่งเป็นเสาหน้าสี่มานะครับ ที่เห็นเจาะรูนั่นน่ะ เนี่ยครับ เจาะรู จะใช้เป็นปลูก ปลูกเป็นรูปทรง ตัว วาย ก็ได้นะครับ ตัว วาย ที่แบบว่าต้นรูปทรงต่ำๆครับ รูปทรงที่แบบว่าให้กิ่งเขาขึ้นด้านข้างเป็นรูปตัว วาย สองฝั่งครับนี่นะครับ หรือจะปลูก เอาไว้ขึ้นค้างแบบของผมก็ได้นะครับ ได้แบบสอง สองแบบสองวิธีนะสำหรับโรงเรือนแบบนี้นะครับ มาครับ เข้าเรื่อง เหล็กนะครับ เหล็ก ตัวโครงเนี่ย ผม ให้ช่างเขา ทำแยกนะครับ แยกเป็นโครง เป็นโครงเหล็กเนี่ย จะเห็นว่าเป็นโครงเหล็กนะครับ รูปทรงเนี่ย ที่ติดกับเสาเนี่ย เป็นโครงทำแยกต่างหากนะครับ แล้วก็ค่อยมาประกอบ ประกอบทีหลังนะครับ เนี่ยทำเป็นโครงเหล็กแบบนี้ก่อนนะครับ โครงเหล็กแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอามาประกอบทีหลังนะครับ ก็คือ เหล็กตัวเนี้ย จะใช้เป็นหน้า หน้าห้านะครับ ห้าหุนนะครับ แล้วก็เหล็กตรงนี้ใช้สี่หุนนะครับ เนี่ยเหล็กตรงเนี้ยสี่หุน ใช้ใช้ห้าหุนเฉพาะตรงนี้นะครับ แล้วก็เหล็ก เหล็กตัวนี้ เหล็กตัวนี้นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เหล็กตัวนี้จะใช้ สี่หุนเหมือนกับตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะมี เหล็ก เอ่อคาดคาดกลางนะครับ เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยเหล็กตัวเนี้ย ที่ใช้พาดกลางนะครับ อันนี้ก็ทำมาต่างหากนะครับ จะใช้มาเป็นตัวยึดนะครับ ยึด ระหว่างสองตัวเนี่ยครับ ระหว่างช่อง ระหว่างช่องหนึ่งช่องเนี่ย จะใช้เหล็กคาดเนี่ย คาดกลางเนี่ยสองตัวนะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้ ผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยเข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับอันนี้เท่าไหร่ จะถ่ายยังไงให้เห็นครับ เหล็กคาดกลางเนี่ยก็ทำต่างหาก ทำแยกต่างหากนะครับ มันจะมีเนี่ยไอ้ที่สวมนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ เหล็กสวมเนี่ยต้องใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ ต้องใหญ่กว่า เหล็กสี่หุนนะครับ อันนี้จะเป็นจะเป็นตัวสวมนี่จะเป็นห้า ห้าหุนนะครับ มาเชื่อมกับเหล็กตัวนี้ อันนี้เหล็กแบนนะครับ จะใช้เหล็กกลมก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เหล็กแบน เหล็กแบนมาเชื่อมตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมตรงกลางด้วย นั่นนะครับ ตรงนั้น ตรงนั้นก็เชื่อมด้วยนะครับ ตรงกลาง ก็เชื่อมเป็นที่สวม สวมแกนกลางนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ทำแยกต่างหากนะครับ ก็คือเหล็กคาดกลางตรงเนี้ย สองตัวทำแยกนะครับ เวลาประกอบก็นำมาประกอบนะครับ ทำแค่นี้นะครับ มีเหล็กคาดกลางแล้วก็ไอตัวเนี่ยตัวโครงเนี่ยนะครับ ไอตัวโครงตรงเนี้ย เชื่อม ทำตรงนี้ นะครับเป็นห่วงเพื่อจะใส่น็อตยึดกับเสานะครับ ยึดสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ด้วย เอ่อตรงนี้ยึด เพื่อยึดโครงเข้ากับเสานะครับ ทำที่ ใส่น็อตสองตัวนะครับ ในการยึดโครงเข้ากับเสานะครับนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะไม่ต้องแบบทำตามโครงที่โรงเรือนของผมเป๊ะๆนะครับ เนี่ยแค่นี้เลยครับ จะใช้ ขนาดยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะไป ดัดแปลงเอานะครับ แต่ของผมก็มีประมาณนี้นะครับที่บอก เหล็ก ก็จะบอกเหล็กนะครับ นี่ขนาดตรงนี้ต้องต้องใหญ่กว่าไอ ตัวนี้นะครับ อาจจะอธิบายงงๆนะครับ เพราะผมก็ ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับโรงเรือนเกี่ยวกับขนาดของเหล็กเท่าไหร่นะครับ ก็มาอธิบายให้พอคร่าวๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปนำ ไปดัดแปลงโรงเรือนของท่านนะครับ ไปทำไปดัดแปลง เป็นโรงเรือนแบบ สไตล์ของท่านนะครับ ตัวคาดกลางไอ้นี่สองตัวนะครับ รวมกับโครงสองอันก็ได้แล้วครับหนึ่งโรงเรือนหนึ่งโรงเรือนเล็กๆนะครับ หรือจะไม่ทำที่สวมแบบนี้นะครับ จะเชื่อมเหล็กติด กับ ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่จะไปประยุกต์ดัดแปลงกันเอานะครับ ผมก็มาบอกแบบ คร่าวๆนะครับสำหรับโรงเรือนโรงนี้นะครับ สำหรับโรงเรือนที่ผม ใช้อยู่นะครับ ไม่พังนะครับ โรงเรือนแบบนี้ไม่พังครับ เพราะว่าลมสามารถ ถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ลมนี่สามารถถ่ายเทได้สะดวกนะครับ เวลาลมแรงๆนี่โรงเรือนแบบมันจะต้านอยู่ข้างบนนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็คือโรงเรือนนี่สามารถต้านลมแรงๆได้นะครับ เพราะว่าทดลองมาแล้วนะครับ สำหรับ พลาสติกนะครับ พลาสติกนี่ สำคัญมากนะครับ โรงเรือนจะจะพังหรือไม่พังเนี่ยอยู่ที่พลาสติกนะครับ ถ้าคุณซื้อพลาสติกที่แบบเอ่อ เกรดต่ำๆมา มันก็จะอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะครับ เพราะว่าผมเคยซื้อมาแล้วครับพลาสติกโรงเรือน ซื้อมาอยู่ได้แค่สองเดือนครับ ขาดหมดเลยครับ ผมแนะนำให้ซื้อที่หนึ่ ร้อยห้าสิบ ไมครอนนะครับ ถึง สองร้อย ไมครอนนะครับ สำหรับพลาสติกโรงเรือนนะครับ ห้ามต่ำกว่านี้นะครับ ห้ามต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอนนะครับ เพราะว่า ถ้าต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอนเนี่ยอยู่ได้ไม่ถึง สองถึงสาม เดือนแน่นอนครับ ผุหมดครับ หาซื้อได้ทางไหนก็ ช็อปออนไลน์เลยครับ ทางแอปออนไลน์ครับ ทางแอปซื้อของออนไลน์อ่ะ สองช่องทางอ่ะ ไปหาเลือกซื้อกันได้นะครับ ก็ไปพิมพ์ค้นหาคำว่า พลาสติกโรงเรือนนะครับ พลาสติกโรงเรือน ก็จะมีให้เลือกกันนะครับ ก็เข้าไปหาเลือกซื้อกันได้นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอน ถึง สองร้อย ไมครอนนะครับ สำหรับพลาสติกโรงเรือน แล้วก็จะมีตัวยึด กิ๊บกิ๊บนะครับ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ผมเรียกว่ากิ๊บหนีบนะครับ กิ๊บยึด พลาสติกโรงเรือนนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีกิ๊บที่ยึดนะครับ เป็นกิ๊บ ที่ยึดกับ หนีบพลาสติกโรงเรือนเข้ากับเหล็กนะครับ เนี่ยผมก็จะใช้เยอะหน่อยนะครับ ไปหาสั่งซื้อกันได้นะครับ มีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับ นี่เลยครับโรงเรือน องุ่นแบบง่ายๆนะครับ ถ้าใครที่แบบเชี่ยวชาญเป็นช่างอยู่แล้วก็ไม่ยากนะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับ แต่ผมนี่ความรู้น้อยมากครับสำหรับเรื่องพวกนี้ ก็อธิบายได้พอเท่าที่จะ อธิบายให้ฟังได้นะครับ ถ้าแบบ ไม่ถูกหรือ อธิบายไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ช่องรักเกษตรบุรีรัมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ